สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Weekly C ทรี กับ ซี ในสัปดาห์นี้มาเช็คอินหนึ่งที่สิงคโปร์กับงานเปิดตัว Windows สิบ และขอบอกว่า Windows สิบ นี้ไม่ธรรมดาแน่นอนติดตามชมกันเลยค่ะ
Windows สิบ พร้อมให้คนที่ใช้ระบบ Windows เจ็ด และก็ แปดจุดหนึ่ง อัปเกรดฟรีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง พี ซี แท็บเล็ต โทรศัพท์ และก็มีนวัตกรรมค่อนข้างเติมเข้ามาให้ รวมถึงการกลับมาของปุ่ม Start Menu ที่หลายคนเรียกร้อง เดี๋ยวซีขอแนะนำฟีเจอร์เด็ดของ Windows สิบ นะคะ ที่ซีมองเห็นว่าน่าสนใจ อย่างแรกเลยสำหรับคนขี้ลืม มี Windows Hello ที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย
Windows Hello supports camera that is identifying your face or your iris or your fingerprint to access to your system. Don't need to remember any password.
สอง Microsoft Edge Browser โฉมใหม่แทน Internet Explorer
It's a very fast browser to browse the web, and it also helps me to annotate web pages. I can use my finger, I can use a pen mm-hmm. to, to draw on a web page.
และ สาม รอคอยกันไปอีกนิดนึง เพราะว่าเปิดตัวมาพร้อม Windows สิบ แต่ก็ยังไม่มีภาษาไทยกับ Cortana
Cortana is becomes truly your personal assistant. So answers any questions you might have, even tells you jokes if you want to.
ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ
กสทช ขยายเวลาลงทะเบียนซิมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ยังรับสายได้แต่โทรออกไม่ได้แล้ว สวทช เผยผลสำรวจตลาดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ปี ห้าเจ็ด โตติดลบ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดปีนี้ติดลบน้อยลง มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเตรียมตัวเป็นคุณพ่อมือใหม่หลังภรรยาตั้งครรภ์ลูกสาวแล้ว รถ Google Street View เพิ่มเซ็นเซอร์วัดคุณภาพอากาศกระตุ้นผู้เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ไข
และนี่คือส่วนหนึ่งของความน่าสนใจเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปเขียนต่อผ่านทางบล็อกแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งคือเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์ Weekly C ทรี สอง คือช่วง ไอ ที Today ในรายการบ้านพระรามสี่จันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงถึงสิบโมงค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง อันนี้อยู่ทางช่อง สาม วันเสาร์เที่ยงคืน แล้วก็มีรายการใหม่อย่างเช่น ไอ ที วันใหม่ในช่วงข่าวเช้าวันใหม่นะคะ ทางช่อง สาม ทุกวันศุกร์ค่ะ